กดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าคุยโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง และสามารถแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ และนี่เป็นช่องทางทาง Facebook ที่สามารถติดต่อซื้อขายอุปกรณ์ตกกุ้งกับผมเลยครับ เขมชาติ ดวงมณี หรือครูเอครับ คนเดียวกัน และนี่คือช่องทางในการที่ผมลงคลิปลงใน YouTube ครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปคลิปไหนที่ผมลงก็จะได้ชมกันทันทีเลยครับ วันนี้เรามาดูผมเปลี่ยนตัวเบ็ดครับ จากชุดเก่าครับ ผมจะใช้ตัวเบ็ดสองตัวนี้ซึ่งเป็นตัวเล็บเหยี่ยวกับเม็ดแตงโอเนอร์ครับ เบอร์เก้า ตัวเก่าจะเป็นเบ็ดเซเว่นนะครับ กับทุ่นตัวนี้ แต่ทุ่นตัวหลักที่ผมจะใช้วันนี้เป็นทุ่นลูกอมครับ เป็นลูกอมเม็ดตัวกลมตัวเก่านะครับ เราลองดูครับ มันก็จะพลิกบ้างไม่พลิกบ้างนะครับ เนี่ยครับ เราลากดู อันนี้เป็น พี อี ตัวเก่านะครับ ตัวที่ผมทำใหม่เป็น พี อี ของโปกี ซึ่งเป็น พี อี ที่เป็นเส้นเล็กแล้วก็ถักแปด เป็น พี อี ที่พลิกเร็วมากๆครับ เป็นสาย พี อี ที่คุณภาพสูง ตัวนี้นะครับ เปรียบเสมือนกับตัวกุ้งเดินผ่านตัวเบ็ดครับ ถ้าเบ็ดมันไม่มีน้ำหนักแล้วก็เราใช้ พี อี ที่มันไม่มีคุณภาพ มันก็จะไม่พลิกครับ นี่ครับ ถ้าเราใช้ พี อี ที่มันมีคุณภาพ มันก็จะพลิกเกาะอย่างนี้ครับ นี่คือตัวเบ็ดที่ผมจะเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวละ สามสิบห้าบาท สามตัว หนึ่งร้อยบาทครับ ผมจะเปลี่ยนทุกครั้งในการตกนะครับ ตัวนี้เป็นเบ็ดธรรมดาไม่ใช่เบ็ดตั้งครับ ผมจะทำอยู่สองทรงก็คือทรงเล็บเหยี่ยวแล้วก็เม็ดแตงครับ เป็นโอนเนอร์ ทำไมถึงใช้โอนเนอร์ เพราะว่ามันบางแล้วมันคมครับ มันคมมาก แต่พอเราใช้นะครับ เราต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับ ทุกครั้งที่ผมไปตก ผมจะเปลี่ยนทุกครั้งเลยครับ เพราะว่าเวลากุ้งผ่านตัวเราเราก็ไม่อยากให้มันผ่านไปเฉยครับ แค่มันเดินผ่านมันไม่กิน มันก็จะพลิกเกาะอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมเอามาเทสทั้งสองแบบเลยครับ ทั้งเม็ดแตงแล้วก็ เล็บเหยี่ยว ถ้าวันไหนกุ้งกินนะครับ แนะนำให้ใช้เล็บเหยี่ยวครับ เพราะว่า เล็บเหยี่ยวเนี่ยปลายมันจะ งอเข้าครับ เนี่ยครับ เราสังเกตดูปลายมัน มันจะงอเข้า ถ้ากุ้งกินแล้วมันหลุดยากครับ เปอร์เซ็นต์ในการหลุดครับ มันยากมากครับ แต่วันไหนที่กุ้งไม่กินครับ เราต้องการจะเอาไปลากหรือว่าเราต้องการที่จะให้กุ้งเดินมาแล้วมันเกี่ยวก้ามเกี่ยวปีเกี่ยวหน้า เราก็ใช้เม็ดแตงครับ เพราะว่าเม็ดแตงนี้หน้ามันจะกว้างกว่าครับ แล้วมันจะผมรู้สึกว่ามันจะพลิกได้เร็วกว่า ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเข้าไปครับ เปลี่ยนเข้าไปชุดเดิมเลยนะครับ เราก็ใช้ชุดตกชุดเดิมแค่เราเอาเบ็ดตัวเดิมออกครับ วันนี้ผมจะใช้ทุ่นลูกอมครับ ลูกอมโปเกมอน ชุดนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ นี่ครับ ผมก็เปลี่ยนตัวเบ็ดครับ สอดเข้าไปตรงลูกหมุนแล้วก็คล้องเข้าไปบริเวณห่วง เสร็จแล้วเราก็ทำการวัดระดับน้ำครับ ทุกครั้งที่เราไปตกเราต้องทำการวัดระดับน้ำ ถ้าเราใช้ชุดเดิมเราก็จะระดับน้ำใกล้ๆกับตำแหน่งเดิมครับ แต่ตัวนี้ผมทำสายไปใหม่ครับ ต้องปรับให้มันพอดี คันที่ใช้วันนี้ก็คือ ช้างดำครับ แบ็คอายาลาช้างดำ เชื่อไหมครับว่าคันนี้ตั้งแต่ผมซื้อมาตั้งแต่ผมใช้มาผมยังไม่เคยได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นคันที่อ่อนมากๆเลย แต่มันทนครับ ที่สำคัญด้ามมันมีน้ำหนักเยอะครับ ผมชอบครับ ด้ามมันหนัก มันวางกับขอบบ่อแล้วมันไม่กลิ้งตกน้ำครับ มันหนักมันสามารถยกปลายคันขึ้นได้ ถ้าเราเอาลงที่บริเวณผ้า ก็ค่อยๆหย่อนลงไปครับ สังเกตดูนะครับ บ่อนี้บ่อสนุก น้ำมันสีสวยมากครับ เขาเรียกว่าน้ำสีฟ้า น้ำสีฟ้ามันตัดกับตัวทุ่นครับ ทุ่นตัวนี้ครับ สีส้มครับ โปเกบอล มันเป็นคล้ายๆกับลูกโปเกมอนครับ ผมออกแบบมาให้มันเหมือนกับลูกโปเกมอนเลย เป็นทุ่นลูกอมเม็ดกลมๆเล็กๆครับ อาการมันจะเร็วครับ ผมเรียกว่าชุดเบา ชุดลูกอมครับ ชุดนี้ถ้าใครสนใจก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เรามาดูอาการวันนี้กัน ดูให้จุใจดูให้สะใจเลยครับ ทุกอาการวันนี้ดูกันชัดๆนี่ครับ ชัดไม่ชัดครับจมไปคามือเลยครับ โอ้โหขนาดจมลึกลงไปขนาดนี้ยังเห็นครับ น้ำมันใสครับแล้วน้ำสีนี้มันตัดกับสีทุ่นครับ จมค้างอย่างนี้ก็ดูที่เอ็นครับถ้าเราไม่เห็นทุ่น พอเอ็นตึงเราก็สับสวนเลยครับนี่ครับตัวแรกของวันนี้ครับ บ่อนี้ครับกุ้งกินดีมากครับนี่ครับคมครับมันคมครับ ติดกระจังหน้าหรือติดปลีหน้ามาครับมันคมมากครับเบ็ดโอนเนอร์เบอร์เก้าครับตัวนี้ผมใช้เล็บเหยี่ยวครับวันนี้ผมลองเบ็ดเล็บเหยี่ยวกับเบ็ด เม็ดแตงครับโอนเนอร์เบอร์เก้า ตัวละสามสิบห้าบาทสามตัวหนึ่งร้อยบาทครับ เป็นชุดเบา ส่วนถ้าเป็นชุดสำเร็จพร้อมตกชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับชุดลูกอมดูอาการครับผมว่ามันอาการไวมากครับมันไม่ต้านออกครับมันเป็นลูกอมเล็กๆเป็นทุ่นเม็ดเล็กครับชุดเบา ของแท้ครับ นี่ครับแต่นิดเดียวครับกุ้งจับนิดเดียวครับจมไปอีกแล้วครับ จมอย่างนี้ก็ดึงให้ตึงสิครับนับหนึ่งสองสาม โอ้โห นี่ครับแต่ก่อนครับอันนี้คือ เป็นคลิปที่ก่อนหน้านี้ครับผมยังหัดตกครับฝีมือยังไม่เท่าไหร่ครับ แต่ อุปกรณ์มันดีครับเต็มปากครับ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับ ปกติถ้าจมเมื่อกี้นะครับจมค้างเอ็นตึงนับหนึ่งสองสามเมื่อเราก็วัดได้แล้วครับ สองตัวซ้อนครับ ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที โอ้โหกิน กินอีกแล้ว ทิ้งลงไปจมค้างอีกแล้วครับเรียบร้อยแน่นอนครับตัวนี้ครับนี่ครับเอ็นตึงครับหนึ่งสองสาม แต่ก่อนผมนับประมาณห้าวิครับ นี่ครับพอนับเอ็นตึงนับหนึ่งสองสามแล้วเราก็สับเลยครับ มันจมค้างอย่างนี้กินเข้าปากแน่นอนครับเห็นไหมครับกินเข้าปากแน่นอนครับ ในกรณีกินเข้าปากอย่างนี้กุ้งกินอย่างนี้ครับเราตกสองสามตัวเราก็รู้แล้วครับว่ากุ้งกิน ใช้เล็บเหยี่ยวดีกว่าครับมันจะไม่ค่อยหลุดครับถ้ามันกินแล้วมันจะไม่ค่อยหลุด เพราะว่าเล็บเหยี่ยวเนี่ยมันโค้งเข้าไปด้านในสามตัวซ้อนครับสิบนาทีครับ โอ้โห แต่บ่อนี้ครับปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับบ่อสนุกตกกุ้งที่จังหวัดขอนแก่นปิดเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าบ่อนี้น้ำมันสวยครับแล้วก็ปล่อยกุ้งเยอะมากครับน่าเสียดายครับบ่อดีๆตอนแรกนี้เปิดเยอะมากครับจังหวัดขอนแก่นตอนนี้ปิดไปหมดแล้วครับ สงสัยกลัวครูเอครับ ครูเอไปตกมาสักขนาดนี้ครับโอ้โห ไม่ครับเขามีธุรกิจอื่นครับนี่ครับติดกระจังหน้ามาครับติดปีหน้ามา ถ้าไม่คมจริงไม่ติดนะครับผมไม่ได้วัดแรงนะครับ นี่ครับเริ่มตอนเที่ยงตรงครับ ไม่ได้โม้ครับถ่ายเวลาให้ดูทุกตัวเลยครับ ไม่มีตัดต่อครับคลิปนี้โอ้โหอะไรจะกินดีขนาดนี้ครับ เล็บเหยี่ยวชุดเบาครับชุดโปเกมอนลูกอม ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับชุดเบาครับเราสามารถเล่นที่ออกได้ครับนี่ครับ ลองมาเล่นออกแรงๆให้ดูครับ เราก็ทำสายสั้นๆแล้วเราก็ลังไว้ครับ หย่อนลงไปแล้วก็เอ็นปลายคันเพื่อที่จะให้ลังไว้บริเวณออกครับ ออกมันก็ไม่สามารถพัดออกไปได้ พอเราลังไว้ ห้าถึงสิบ วินาทีไม่มีตัว เราก็ค่อยๆปล่อยคันออกไปครับ พอเราหย่อนคันสายมันก็หย่อนครับพอสายหย่อนทุ่นก็จะโดนออกพัดออกไปเรื่อยครับ เราก็ค่อยๆปล่อยให้มันพัดออกไปเรื่อยสักสิบเซน แล้วเราก็ลังไว้ครับ ลังไว้เป็นระยะเป็นระยะไปเรื่อยครับจนกว่าเจอตัวกุ้ง ถ้าไม่เจอเราก็เอามาเปลี่ยนจุดครับนี่ครับไปอีกแล้วครับ โอ้โหตัวนี้ทุ่นถอนครับนี่ครับถอนขึ้นมาอย่างนี้ มันต้องซัดแล้วนะครับ เขมชาติรออะไรครับ โอ้โหเสียจังหวะไปเลยครับ เมื่อกี้นะครับทุ่นถอนครับแต่ว่าตอนนั้นยังอ่อนอยู่ครับ อันนี้ประมาณสอง สองปีกว่าๆครับ สองปีที่แล้วยังอ่อนอยู่ครับ จมค้างไปอย่างนี้เรียบร้อยแน่นอนครับนี่ครับ จมค้างอย่างนี้นับในใจหนึ่งสองสาม รู้เลยครับตอนนี้นี่มองออกเลยครับว่ากุ้งกินหรือเราจะวัดแล้วได้กุ้งหรือไม่ได้กุ้งครับ นี่คือประสบการณ์ครับอยากจะแชร์ให้กับสมาชิกได้เห็นครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลองเองครับ เพราะบางบ่อครับเป็นชั่วโมงก็ไม่ได้วัดกุ้งครับ บางบ่อมันไม่ได้กินในลักษณะอย่างนี้ครับ ผมก็อยากให้สมาชิกได้ดูหลายๆอาการว่า กุ้งกินมันเป็นยังไงกุ้งเดินชนเป็นยังไง เราลองมาดูกันครับ นี่คือสูตรครูเอครับ เอาไปปรับใช้ดูครับ มันไม่ใช่สูตรตายตัวครับ แต่ละคนมีเทคนิคไม่เหมือนกันครับ แต่นี่เป็นสูตรผมครับ ใครอยากจะลองเอาไปใช้ก็ลองดูครับ ผมไปตกมาทั่วประเทศแล้วก็อยากจะให้ดูครับว่า กุ้งมันกินยังไง เราเคยวัดยังไง ก็อยาก ถ่ายทอดประสบการณ์ครับ นี่ครับ ชั่งดูครับ ชั่งดูถ้าทุ่นมันโผล่ขึ้นมาเยอะเหมือนเมื่อกี้ครับ เราต้องปล่อยลงไปก่อนครับ มันยังไม่กินครับ มันติดกล้ามครับ นี่ครับ ถ้าจมค้างอย่างนี้ เราก็ชั่งดูครับ แต่ก่อนนี้คือผมยังเอานิ้วชี้กดที่โคนคัน ยังไม่รู้น้ำหนักของคันครับ ว่าน้ำหนักแค่ไหนกุ้งกิน น้ำหนักแค่ไหนกุ้งไม่กิน เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ไม่ได้มาอวดความรู้อะไรครับ อยากจะแชร์ประสบการณ์ครับ เพื่อที่จะให้เราชาวตกกุ้งครับ ได้รู้จุดนี้ครับ เพราะว่ากว่าผมจะผ่านจุดนี้มา ใช้เวลาเยอะมากครับ หลายชั่วโมงมาก จมไปอีกแล้วครับ จมไปอีกแล้วครับ ผมก็ค่อยๆยกปลายคันขึ้นครับ ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ อย่าเพิ่งวัดครับ อย่าเพิ่งวัดครับ จมค้างอย่างนี้ต้องชั่งแล้วนะครับ อย่าให้มันไปไกลครับ จมค้างอย่างนี้ ต้องชั่งแล้วครับ ต้องชั่งแล้วครับ รอ <laughs> ไม่รู้ว่ารออะไรครับ ว่าวไปเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ รู้เลยครับว่าจังหวะไหนจะได้กุ้งไม่ได้กุ้งครับ ถ้าเราชั่งแต่แรกนะครับ เราไม่รอขนาดเมื่อกี้นะครับ เราก็ได้กุ้งไปเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้รอนานครับ รู้เลยครับว่าจังหวะไหนจะได้กุ้งไม่ได้กุ้งครับ แต่มันก็สนุกนะครับ แต่ก่อนนี้ลองผิดลองถูก นี่ครับ กว่าจะได้เป็นความรู้ถ่ายทอดมาให้กับ เราชาวสมาชิกตกกุ้งกันได้เห็นนะครับ ก็กันกองกันมาพอสมควร ผิดถูกบ้างก็อย่าถือสากันครับ อันนี้มาถ่ายทอดประสบการณ์ของผมเองครับ นี่คือสูตรครูเอเท่านั้นครับ สูตรแต่ละท่านแต่ละเซียนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่เคยบอกว่าตัวเองเก่งครับ ผมจะดูคนข้างๆเสมอครับ โดยเฉพาะเจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่นเขาจะรู้ครับวิธีการตกกุ้งแต่ละบ่อครับ ผมจะชอบสังเกตเจ้าถิ่นครับ แต่ถ้าบ่อไหนผมไปบ่อยนี้ไม่ค่อยพลาดครับ เพราะผมรู้ครับว่าหลุมอยู่ไหนตกยังไง ความลึกเท่าไหร่ใช้ทุ่นอะไรแรงออกเท่าไหร่ แต่ถ้าเราไม่เคยเราไปดูเจ้าถิ่นครับ ไปดูคนที่ตกได้เยอะ เขาตกยังไง วันนี้เริ่มตอนเที่ยงครับ ซัดมา ซัดมาเยอะมากครับ ถ่ายเวลาให้ดูครับ ถ่ายให้ดูทุกตัวเลยครับ นี่ครับ โอ้โห กินดีจังครับ บ่อสนุกตกกุ้งครับ ไม่ได้โฆษณาครับ เพราะว่าบ่อปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ เราเอาอาการมาให้ดูครับ อยากให้มีบ่ออย่างนี้ครับ บ่อน้ำใสๆ น้ำสวยๆ ปล่อยกุ้งเยอะๆอย่างนี้ครับ entertain ลูกค้าดีๆอย่างนี้ เราอยากให้มีบ่ออย่างนี้ครับ สมาชิกจะได้ไปอุดหนุนเยอะๆ นี่ครับ เต็มปากมาอีกตัวหนึ่งครับ วันนี้ไม่ค่อยหลุดเลยนะครับ ถ้าวัดติดนะครับ แต่ตัวที่วัดไม่ติดนั่นก็คืออาการอ่อนเองครับ พอมีอาการผมก็ยื่นคันออกไปให้ตรงกับตัวทุ่นครับ ให้ปลายคันตรงกับตัวทุ่น แล้วเราก็วัด เก้าสิบ องศาเลยครับ มันก็จะตัวเบ็ดก็จะกระดกเข้ายังปากกุ้งครับ ถ้าเราดึง พี อี ให้มาอยู่ด้านหน้า ไซส์กุ้งก็เริ่มโตขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้โห กุ้งคะไซส์ครับ ตกมันจริงๆครับ อะไรจะได้เยอะขนาดนี้ครับ ขนาดแต่ก่อนนี้ยังอ่อนๆอยู่นะครับ กุ้งยังกินดีขนาดนี้ครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าน้ำกุ้งหยดลงหัวครับ กำลังฝึกวิชาครับ อยู่ขอนแก่นนี้ห่างจากชุมแพ แปดสิบ กิโลครับ ขับรถ แปดสิบ กิโลเพื่อไปตกกุ้งครับ คิดดูครับ โอ้โห น้ำเบ็ดหยดใส่หัวครับ ซื้อกุ้งกินคุ้มกว่าไม่ซื้อครับ ชอบไปตกครับ ชอบถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้ดูกัน อยากจะให้ดูเวลาเลยครับ เริ่มตอนเที่ยงครับ ตอนนี้เกือบหนึ่งชั่วโมงครับ ซัดกุ้ง ซัดกุ้งมาเยอะมากครับ โอ้โห ไม่ได้ตัดต่อเลยครับ บ่อนี้ ทุ่นมันเห็นชัดครับ มันตัดกับผิวน้ำครับ ซึ่งผิวน้ำมันสีสวยมากครับ ผมอยากให้แต่ละบ่อรักษาสภาพน้ำให้เป็นอย่างนี้ครับ มันจะได้ตกสนุกครับ เวลาทุ่นจมลงไปมันยังเห็นทุ่นเลยครับ บางบ่อน้ำขุ่นครับ น้ำเสีย ทุ่นจม ถ้าทุ่นจมลงไปนิดเดียวนี้มองไม่เห็นทุ่นแล้วนะครับ แต่บ่อนี้ครับ ต้องยอมรับครับว่าสภาพน้ำสวยมากครับ แล้วก็ปล่อยกุ้งเยอะมากครับ นี่ครับมีอาการขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้อย่าเพิ่งดึงครับ เราก็รอก่อนครับ อาการกุ้งกินมีสองจังหวะครับ คือกุ้งกินค้างครับ มันจะค่อยๆใช้กล้ามเล็กในการจับเหยื่อเข้าปาก แล้วมันก็จะยื่นเข้าไปในปากทำให้ทุ่นจมลงไปค้างครับ อีกอาการหนึ่งก็คือกุ้งกินถอนครับ ถ้ามันกินแล้วมันถอนหมายความว่า มันเอาเบ็ดเข้าปากไปแล้ว มันไปเจอดวงเบ็ดครับมันเจ็บครับมันเขย่งขาขึ้นครับ เหมือนกับมันเจ็บแล้วมันเขย่งขาขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้มันเจ็บปาก มันก็ถอนครับ นี่คือทุ่นถอนครับ ทำไมผมถึงรู้เพราะว่าผมเอากุ้งมาเลี้ยงครับผมดูอาการว่ากุ้งมันกินแล้วมันเป็นยังไงครับ เลยรู้อาการเลยเอามาอธิบายให้กับสมาชิกฟังได้ครับ นี่ครับโอ้โห กินดีจัดครับ พากไม่ทันกันเลยทีเดียวครับ โอ้ลงไปกินลงไปกินครับต้องฝากไว้ด้วยครับหัวเชื้อคูเอครับนี่ครับมากับชุดตกทุ่นลูกอมครับ นี่ครับจมไปอย่างนี้ครับอาการชัดเจนอย่างนี้ครับ จมค้างอย่างนี้พอเราชั่งมันก็ไม่ต้านน้ำครับมันเป็นลูกอมเม็ดเล็ก กลมๆครับเนื่องจากมันเป็นทรงกลมเม็ดเล็กๆมันเลยไม่ต้านน้ำครับตอนเราชั่ง มันออกแรงขนาดไหนมันก็ไม่ต้านครับ นี่คือข้อดีของลูกอมชุดเบาครับ นี่คือข้อดีของชุดเบาครับ มันอาจจะเม็ดเล็กไปหน่อยแต่ว่ามันไม่ต้านออกครับนี่ครับตอนมันจมตอนมันเราชั่งครับ มันไม่โดนออกพัดออกไปครับ จมค้างอย่างนี้ผมก็สับมันอยู่คนเดียวครับวันนี้ โอ้โห ด้านข้างถึงกับมองครับ แต่ก่อนผมชอบไปนั่งดูเซียนขอนแก่นตกนะครับ เขาวัดยังไงเขาก็ได้ครับตอนผมหัดตกแรกผมวัดไม่เป็นครับ ผมชอบเข้าไปที่ในตัวเมืองแล้วก็ไปนั่งดูครับ ว่าเขาวัดจังหวะไหนรอดูกุ้งกินยังไงครับ ใช้เบ็ดอะไรใช้ทุ่นตัวไหนครับ ผมก็ลองครับลองให้มันหมดทุกอย่างครับ กว่าจะทำขายได้ จมค้างอย่างนี้ก็เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับโอ้โหวันนี้กุ้งกินดีจัดครับอยากให้มันกินดีอย่างนี้ครับอยากให้มีบ่ออย่างนี้เกิดขึ้นอีกครับเกิดขึ้นเยอะๆครับเราจะได้มีตัวเลือกเยอะๆ เหมือนเมื่อก่อนครับ เฉพาะในขอนแก่นก็มี สี่ห้า บ่อครับแต่ก่อนแต่ตอนนี้เหลืออยู่สองบ่อครับ นี่ครับเต็มปากมาอีกหนึ่งตัว นี่ครับเราเล่นบริเวณกลางออกครับ เห็นไหมครับพอเราชั่งดูครับพอเราชั่งดูครับมันก็ไม่ไปไหนครับมันไม่ต้านออกครับพอไม่มีน้ำหนักเราก็วางลงที่เดิมครับแล้วเราก็ชั่งดูครับ มีน้ำหนักหรือเปล่าแต่ก่อนยังใช้นิ้วชี้จิ้มไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่ามีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนัก ยกดูอย่างเดียวครับ สิบสองนาฬิกาครับ ตอนนี้ สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาทีครับหมดเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ โอ้โห ดูจำนวนตัวกุ้งครับ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นครับวันนี้ครับต้องขอบคุณครับบ่อสนุกถ้าชอบคลิปนี้สนุกกับคลิปที่ผมทำก็กด subscribe กันเยอะๆนะครับจะได้ชมคลิปที่ผมลงใหม่สนใจสินค้าคุยเอโทรศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่งและสามารถติดต่อได้ Facebook ผมเลยนะครับเขมชาติดวงมณี ภาษาอังกฤษครับ ช่องทางนี้เลยครับ สนใจ ติดตามทาง YouTube ได้ที่เขมชาติดวงมณีภาษาไทยครับช่องนี้เลยครับ ติดตามกันเยอะๆครับกด Subscribe กดถูกใจกันเยอะๆครับ ผมลงคลิปใหม่จะได้ดูพร้อมกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ